สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิงกูน มาเก็บทอง เก็บทองนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ฝรั่งดีใจแล้วค่ะพี่น้อง เก็บทองคำนำกันเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย นี่ค่ะพี่น้อง ออกหลายคัก หลายคัก หลายโพด หลายโพ โพดโพ บักโม่ บักแตง บักอื้อ บักโตน โอ้ย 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 อีพ่ออีแม่ ข่อยกำลังเคยเห็น ค่ะพี่น้อง เห็ดทองคำ ป่าสวีเดน นี่ นี่ จะแม่นออกหลายคักค่ะพี่น้อง อุ้ย หลายคัก อีหลี อีหลอ อีเหลือ โอ้ย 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 มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บทองคำนำกันเด้อค่ะเด้อ ทั้งผู้ พี่ โอ้ย ออกเป็นป่าใหญ่เลยตัวนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ มีคนมาเห็น พี่ โอ้ย จะแม่นโพด โอ้ย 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 เงือดไหล เงือดไหล พี่น้องเอ้ย โอ้ย มันสิเริ่มอันนี้แล้วค่ะพี่น้อง จังบ่มีคนมาเห็นเนาะ นี่เนาะ เนาะ เนี่ย มาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เก็บทองคำนำข่อยเด้อ เบิ่งค่ะพี่น้อง พุ่น ฝรั่งเพิ่นเก็บ ฝรั่งเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 นี่ล่ะเห็ดที่เพิ่นมัก เห็ดทองคำเพิ่นว่า มีแต่เห็ดอโรดพุ่นนะ เหลืองเออเฮอเอเฮ็ดอยู่นี่ ฮัลโหล เฮ้ย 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 บ่สนเฮาเลยบัดนี้ เพิ่นได้เก็บเห็ดอันแนวเพิ่นมักค่ะพี่น้อง หลายคัก หลายคัก หลายแน่ เอ้ย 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 โพด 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 พี่น้องเอ้ย นี่ ถืกหวยแล้วค่ะ ถืกเลขแล้วค่ะพี่น้อง ดอกงามงาม นี่ล่ะเห็ดเพิ่นมักนี่ ที่เพิ่นสรรหาเพิ่นอยากได้ค่ะพี่น้องเอ้ย จะแม่นข่อยออนซอนคัก มาเจอ ว่าสิพากันออกเมือล่ะค่ะพี่น้อง มาเจอทองคำบาดนี้ โอ้ย ถืกเลขค่ะ ถืกเลข พี่น้องเอ้ย ก้มเก็บอย่างเดียวบ่สนใจเฮาเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง ฝรั่งสวีเดนเก็บเห็ด <laughs> บ่สนใจเฮาเลย <laughs> เอ๊ะ แนมเบิ่งเฮาเลยบาดนี้ คักบ่บาดนี้ โอ้ย ฮู้แล้วค่ะ หม่องมันออกบาดนี้ ปีหน้านี่ ปีหน้านี่ละ เสร็จข่อยคักๆ พุ้นน่ะ นำซอกนำอันนี้พุ้นน่ะ พี่น้อง มันถืกน้ำค่ะพี่น้อง เห็ดมันถืกน้ำ มันก็เลยอยากอันนี้แน่จักหน่อย สีมันอยากเปลี่ยน ฝนมันตกแฮงมื้อวานนี่ มันยังซุ่มอยู่ค่ะพี่น้อง เก็บมากองไว้เพิ่นนะ เพิ่นน่ะ เก็บแป๊บเดียวพี่น้องสิเต็มถุงแล้วค่ะ พี้ ทางพี้ก็หลาย เออ นี่แหละเนาะ เขาว่า ป่าเงินป่าทองอีหลีตัวนี่เนาะ เนาะ เนาะ คัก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  โพดโพด พี้ทั้ง เอ้ย พี่น้องเอ้ย จะเบิ่งแน่ เออ มาคักแท้ หม่องเดียวก็เต็มตะกร้า พี้ ทางพุ้นก็มี โอ้ย เฮ็ดจั่งใดนี่ เฮ็ดจั่งใด นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย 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 เบิ่งเอาเด้อค่ะ เมืองสวีเดน บ่อดบ่อยากเด้อค่ะพี่น้อง หน้าเห็ดกินแต่เห็ด เก็บเห็ดกินค่ะพี่น้อง ข่อยบ่ซื้อเด้อ บ่ได้เสียเงินซื้อเห็ดค่ะพี่น้อง พากันเข้าป่า เก็บเห็ดกินเองค่ะ เก็บกองไว้เพิ่นมาเอา นี่ค่ะ ดอกงามงาม ที่ยุมหนึ่ง นี่มันจะออกจังซี่ค่ะพี่น้อง เก็บ เก็บค่ะ เก็บ แล้วก็เก็บ เก็บม่วนเด้อค่ะ บ่มีคนแย่ง <laughs> คักโพด โอ้ย ฝากคลิปนี้ไว้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดก่อน เออ มันสิเสียเวลาค่ะพี่น้อง ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อ หรั่ง Channel ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ